สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ มาอยู่กับ VOG สุดพร้อมกับเกม Speed Drifter <laughs> เรามาในของสนาม Speed ครับ สนามใหม่นะฮะ เดี๋ยวเรา จะมาดูคนเก่งๆเขาเล่นกัน อันนี้คือผมเล่นเอาไว้นะ ซึ่งถือว่าพลาดไปค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะฮะ มั่วมาก ก็เห็นว่าสนามมาใหม่นะ เห็นว่ามันง่ายนะ หลายๆคนก็ทำเวลาไปค่อนข้างโหดกันเลยทีเดียวนะครับ บางคนก็1นาที14 15 16 17 โอ้18นะฮะ ผมก็ยังทำไม่ได้เลย ซึ่งมันยากจริงๆนะฮะ อันนี้ต้อง ลองมาซ้อมดูแล้วแหละนะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่ผมเล่นเอาไว้เมื่อกี้เลยครับ ผมไปเล่นมาแล้วไปซ้อมมาสักพักหนึ่งละ ก็ยังกล้าเหมือนเดิมนะ โอ้โห แต่ว่าในของไลฟ์วิ่งก็ถือว่า แก่ได้ในอยู่ในระดับที่เรียกว่าเข้าใจละ แต่ ยังมีบางจุดที่เราทำได้พลาดค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราไปดูในของสินสนามกันเลยดีกว่านะฮะผมทำเอาไว้อยู่ที่1นาที18วินะครับ .74นะฮะ แหม เมื่อกี้คือถ้าพลาดไป ถ้าไม่พลาดน่าจะได้17ได้อยู่นะ แต่พอดีมันพลาดไปนะฮะ เสียดายมากเลย ประมาณนี้กันเลยนะฮะเรามาชมในสิงสนามกันเลยดีกว่า สิงสนามมีคนเก่งๆเยอะ มีแต่ปีศาจทั้งนั้นเลยฮะ สิงสนามเนี่ย เรามาดูในสิงสนามกันในด่านใหม่ อันดับที่1เรา รายงานไปเลยนะ เพราะว่าแม่งเก่งเกินฮะ เก่งเกิน เรามาดูอันดับ ที่1กันโอ้ย ที่1นะฮะที่1แหละ ก็โปรมันอยู่อันดับที่1ไง แต่ว่าคนเล่นไม่โปรอยู่อันดับที่2ก็เป็นอันดับ1เลยแล้วกันนะ เขาก็ใช้รถ S จัดเหมือนผมนะ ไม่รู้ว่าเขาเล่นยังไง มันไวยิบเป้งเลย ออกตัวได้สวยมาก snap สวยครับ โอ้ สวยนะ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ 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 เขาทำเป็น CWW แต่ว่าผมใช้ ECU นะ เขาใช้ ECU ตรงนี้ ไลวิ่ง แตกต่างกันนิดเดียวของเขากับของผม ไม่อยากเหมือนนะฮะ <laughs> ไม่อยากเหมือนใครอะฮะ เขียนมา CWW สวย ต่อบูทเข้าไปปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย สวยว่ะ โอ้ ทำได้สวยนะ เอาเรื่อง เอาเรื่องนะฮะ ขึ้นทางรางรถไฟอย่างสวยงามอ่ะ แล้วก็ CWW เข้าไป ปึ๊บ แล้วลงมา CWW ECU เข้าไป ตรงนี้ผมชอบพลาดมากเลยตรงใช้ ECU เนี่ย ยังกามได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สงสัยต้องไปกลับไปซ้อมใหม่แล้วแหละนะ เรียงบูทเข้ามาครับ 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 บูท1นาที15 มั้ง ตึงจัดส่วนของ S Skywalker นะครับโอ้ก็1นาที15.58 นะก็ถือว่า โอ้โห เวลานี่เกิด แม่พอๆกันเลยนะฮะของ S จัดเหมือนกันเลย ดูซิเขาเล่นลายไหนครับ เขาใช้เป็นรถหนีวา ใช้เป็นสัตว์เลี้ยงหนีวา โอ้ นิดนึงครับปุ๊บ นี่เหมือนกันเหมือนกัน WCW เขาก็ต่อเหมือนผมเลย ECU เหมือนผม แล้วก็ CWW ไป แล้วก็ในโตเพียวๆว้า เขาท่าอยู่นะ ลายเนี้ย เวลาดีด้วยนะฮะ ลองเอาไปเล่นกันดูกันได้ ใครที่ เล่นได้ไม่ค่อยดีมาดูไลฟ์วิ่งในสิงสนามได้ เขาทำเอาไว้อยู่นะ ทำไว้โหดมากเลย นิดนึง โอ๊ย ทำไมไวจังวะ ไวมาก แล้วก็ CW ไปฮะ โอ้โห ไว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  เก่งพอตัวเลย ปึ๊บ แล้วก็ ECU พุ่ง เอ้ย ชนไปนิดนึง แล้วก็เก็บในโตมาเลี้ยงบูทไป แล้วก็ในโต เนื้อ จำ โอ้โห อย่างตึงอ่ะ แล้วก็ในโต เขาท่า โหดจัด ตึงตึงรถคันอื่นก็ใช้นะ
ส่วนรถตึงมาก
แต่ว่าเวลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็มีนะ นี่ มีการใช้ในของ S Sky ด้วยนะฮะ เขาใช้ S Sky ส่วนหลักๆก็คือจะเป็น S Sky เอ้ย S Star S Star S Star ครับ คันนี้ S Star 1 คันนะ มีคนใช้ S Star อยู่นะครับ แล้วก็ส่วนหลักๆก็คือจะใช้ในของ S Sky แล้วก็ S Skywalker กับ S Jump แค่2คันนี้ คันอื่นเขาก็ใช้นะ แต่ว่าจะทำเวลาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ มันไม่เหมาะกับสนามเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นในสนามใหม่ ให้ทุกคนดูกันเล่นแบบสดๆกันเลยนะว่าฝีมือแบบว่าเล่นสดๆแล้วมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ แบบผมทำเวลาไว้อยู่ที่1นาที18ใช่ไหมอ่ะ ถ้าเล่นสดๆน่าจะโอ้โหไม่อยากจะคิดสภาพตัวเอง ว่าจะเก่งขนาดไหน ไปเลยตาแรกฮะ จัดซะดอกเอาไปซะหน่อย ซุปเปอร์สตาร์ ฉลบ WCWW ดิเก็บในโตอันนี้ไลฟ์ผมนะไลฟ์มั่วฮะ WCWW แล้วก็ เลี้ยงบูทไป8บูท 1 2โอ้รีบกดมิดบูทเกินเมื่อกี้ผมรีบเกิน พลาดไปผมพลาดไป1จุด นี่ปุ๊บดีหนึ่งแล้วก็ อ๋อ จบเลยฮะจบเลย จบเลย แล้วก็ CWW ไป เลี้ยงโบสมาเลี้ยงโบสมา เข้ามาจะชอบลงข้างล่างเราก็ลงบ้างสิครับ เท่าไหร่1 นาที 18ฮะจุด97โอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้18อยู่ฮะ เมื่อกี้เราพลาดไป1จุดนะถ้าไม่พลาดน่าจะได้ new record กันเลยทีเดียว เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่เล่นสดๆก็ได้ประมาณนี้แหละนะ วันนี้นะฮะก็ มาเพียงแค่นี้แล้วกันในของสนามมาใหม่นะฮะ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้มาลองสนามมาใหม่ซะหน่อยก็ถือว่า ยังพอได้กับ new record ที่เราตั้งใจทำเอาไว้เล่นแบบสดๆก็ยังได้แจ่มว่ะบ๊ายบาย